นอกจากเรื่องของโควิด -19 ที่ทำให้เครียดแล้วค่ะคุณผู้ชมเรื่องของปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ต่างๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้หลายพื้นที่มีการเฝ้าระวัง แล้วก็มีการประกาศห้ามเผาไปแล้วนะคะ อย่างที่จังหวัดแพร่ค่ะ ตอนนี้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะ ให้งดเผาในพื้นที่โล่งโดยเด็ดขาด ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 30 เมษายนนี้ เพื่อเมืองแพร่ฟ้าใสไร้หมอกควันค่ะ จังหวัดแพร่นะคะมีการกำหนดเป้าหมายการดำเนินงานป้องกัน แล้วก็แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เพื่อเมืองแพร่ฟ้าใสไร้หมอกควันค่ะ โดยมีเป้าหมายก็คือมีคุณภาพอากาศดี ไม่มีการเผาป่าและการเผาในที่โล่ง ประชาชนมีสุขภาพดี โดยจะได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาสนับสนุนการป้องกันและดับไฟป่า เช่นโดรนขึ้นบินสำรวจพื้นที่เสี่ยง พื้นที่เกิดจุดความร้อนหรือว่าเกิดไฟป่า เป็นการค้นหาเชิงรุกนะคะ สามารถป้องกันการเกิดไฟป่า หากจำเป็นอาจจะต้องใช้พารามอเตอร์บินสำรวจ แล้วก็เป็นการป้องปรามกดดันไม่ให้ผู้ที่จะทำการเผาป่า หยุดหรือว่าลดการเผาป่าลงค่ะ
นอกจากนี้นะคะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามพื้นที่ป่าที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเพื่อตรวจติดตามความเคลื่อนไหวในพื้นที่ค่ะสามารถตรวจสอบได้ผ่านทางระบบมือถือแบบสมาร์ทโฟนได้ 24 ชั่วโมงนะคะที่สำคัญได้ขอความร่วมมือประชาชนทุกภาคส่วนในการไม่เผาวัชพืชหรือว่าเศษวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรไม่เผาริมทางริมถนนไม่เผาขยะไม่เผาป่าโดยเด็ดขาดโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 ค่ะ
ถ้าดูเรื่องของคุณภาพอากาศ โอ้โห บรรยากาศนะคะ ในจังหวัดแพร่วันนี้ก็ต้องบอกว่าที่สถานีตรวจอากาศกรมควบคุมมลพิษ
ค่ะ
ที่ตำบลนาจักรอำเภอเมืองแพร่ค่ะ วันนี้วัดค่าคุณภาพอากาศหรือว่า AQI ได้อยู่ที่ 137 ซึ่งเกินค่ามาตรฐานนะคะ แล้วก็อยู่ในระดับมีผลกระทบต่อสุขภาพ ส่วนเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 วันนี้วัดได้อยู่ที่ 65 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ